หน้าที่170นะคะจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับคำตรงข้ามนะคะคำตรงข้ามในภาษาพม่าพูดว่าซันจิมแบอันแนอดเดเปซันจิมแบอันแนอดปเปนะคะแปลว่าคำตรงข้ามเนาะอ่ามาเริ่มต้นที่คำแรกค่ะดีในภาษา,าพม่าออกเสียงว่ากาวเดกาวเดเลวซูเดซูเด ไม่ดีมะกาบูมะกาบูดีมากไอยังกาวเดไอยังกาวเดเบาปอดเตปอดเดหนักเลเดเลเดช้านีเดนีเดเร็วเมียนเดเมียนเดง่ายแรวเดแรวเด,เเดยากแคดเดแคดเด xúc mẹ để mẹ để deep, xin đề xin để cây Mỹ đề Mỹ đề trai quy đề Quang đề Quan chế đề chế đềhé Chi đề xin đề giao chỉ đề chỉ để đề ตูเดต่อไปต่อกันที่หน้า171่นะคะใหญ่จีเดะจีเดเล็กเตเดตีตเดเหมือนตูเดตูเดไม่เหมือนมาตูบูมาตูบูบน้อยเนเดเนเดมากมยเดะมยเด สูงม,เมเีเนมีเนต่ำเนเน่นเนดำอเมอเมขาวอพิวพิวฉลาดเลงมาเดเลงมาเดโง่ไม่แม่เดไม่แม่เดนิสัยดีจริงเก่าเด ไอจีกาวเดนิสัยไม่ดีไอจีมะก้าบูไอจีมะก้าบูหวานชูเด่ชดูเดขมคาเดคาเรบุญบงบง,บ,งบาปกานจีกานจีคุณเหนาเด เน่าเถ้าจะบอกว่าน้ำขุนนะคะก็คือใส่คำว่าเยเข้าไปเนาะก็คือเย่เน่าเจเยเน่าเแปลว่าน้ำขุนเนาะต่อไปค่ะใส j จีแดงจีดถ้าจะบอกว่าน้ำขุนอ่อน้ำใสนะคะก็เติมคำว่าเยเข้าไปที่แปลว่าน้ำเนาะน้ำใสเย่จีแดเย่จีดน้ำขุนเย่เน่าเจเยเน่าเจประมาณนี้นะคะ suy la de la de chi su de,